ติบัดนี้เพิ่นพึ่งมาบอกลงกลุ่มว่ายกเลิกครับ
พี่น้อง ก่อนที่พี่น้องสิรับชมคลิปนี้
น้ำตาบ่ตกครับ
<laughs> อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ล่าสุดก็คือ
สวัสดีแม่โต้งบายสีสวย
ก่อนที่งานมื้อนี้สิยกเลิก กำลังใจฮึบขึ้นแล้วว่าหัวหน้าประกาศออกไมค์ออกเครื่องเสียงแล้วว่าเฮาพร้อม
สวัสดีพี่อ้อแอครับ สวัสดี
standby แต่ว่าอัปเดตล่าสุดคือยกเลิกแล้วเด้อค่ะ
สวัสดี พี่แหม่มนะครับ
แต่ว่าก่อนสิยกเลิกนั้นเกิดอิหยังขึ้น
ขอบคุณ ดวง
เดี๋ยวพาพี่น้องมาชม
สวัสดีพี่
ที่ถามข่าวถามข้าว ส่งกำลังใจห่วงใย มื้อนี้นะฮะเจอฝนมือแรกนะครับ เห็นแต่คณะอื่นมันถึงฝนมาหลายมือแล้วนะครับ อากาศมันร้อนเนาะธรรมดาอยู่ใต้ฟ้าก็ต้องมีฝนเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับบ่ถึกมือนี้มือรุ่นก็ต้องถึกนะครับ แต่ว่าก็บ่ถือว่าเป็นอุปสรรคนะฮะคือสิบ่ตกขามมือขามขึ้นนะครับเวลาที่เหลืออยู่ก็ทำการแสดงปกตินะครับ
ได้เวลาแต่งหน้าแล้วหัวหน้าประกาศชัดเจนแล้วว่า รอฝนหยุดตอนใดเราก็ทำการแสดงตอนนั้นนะคะ อัปเดตให้พี่น้องเด้อพี่น้องชาวดงหลวง <laughs> พี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงพี่น้องผู้เดินทางมาไกลๆเดี๋ยวนี้ไอวี่กับเหลิมกำลังแต่งหน้าแล้ว แน่นเพิ่งมาจากห้องน้ำเนี่ย
แล้วเด้นี่ แล้วเด้นี่
เบ้ย
อืมเลิศ
สองอาย เบ้
อืม
ยตอนนี้เวลาเท่าใดแล้วเฮ้ย
3 ทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง เบิ่งพระเอกวี่รวยหนาแล้วใครอยู่แล้วโจทย์หนาไง
สวัสดี
เริ่มใช่นะคะเขาก็แต่งหน้าบนรถนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่แล้วก็
พื้นที่กำจัด
แต่งหน้าแล้วก็ลงไปนะคะว่ายังก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราแต่งหน้าแล้วเราก็สิลงไป standby อยู่หลังเวทีอีกบ่โดนฝนก็คือสิเซาแล้วล่ะคิดว่า <laughs> พี่น้องก็เอาใจสู่ซอยกันเด้อทำการแสดงปกตินะคะ พอกันเด้อพี่น้อง เป็นไดเฮ้ย เอ้า
<laughs>
คือแต่งหน้าแล้วแล้วเฮ็ดหยังมาเนี่ย
ไล่ดังไปข้างนึงนะเมื่อกี้นี้
ไม่สนเขาอยู่
<laughs>
กำลังที่ไปหาคิว
ไม่สนครับ
หัวหน้าไล่ออกติ
กำลังที่ไปหาคิวเมื่อกี้นี้
กำลังแต่งหน้าอยู่หลัง
<laughs> อย่ากลัวจะขวางเด้
เวทีหมอลำ
เป็นได้เจ้าใช้ไอ
โคศก
เอาคือว่าแต่งแล้ว
กำลังลงเรือน
ลงเซรุ่มอยู่เมื่อกี้
เซรุ่มผิดงูจริง <laughs> อ๋อเจ้ากำลังอยู่ในขั้นตอนบำรุงผิวหน้า
กำลังบำรุงผิวหน้าเคลียร์
เออ
ของข่อยนี่กำลังขึ้นไปหาคิวของคันนี่
อีเลิมเด้ อีเลิมลงเมคอัพแล้ว
บ่ ไล่ด่างขางขวาแล้วฟืดปึ๊บเป็นว่า
เออ
สิงหาไม่ได้
กำลังสิปัดฟืบฟืบนะ
เสียดายไม่ได้
<laughs> มัน
ส่ง
<laughs>
จะพออ่านแชท
กำลังใจได้ไหม
เลื่อนไปเป็นปีหน้าจ้า
วันพรหัวก็กินน้ำบำรุงให้ผิวฉ่ำน้ำจ้ะ
เอออันกับบเสือได้เอา
ที่แรกว่ามันตัวเฮาเนาะ
<laughs>
นึกว่างานอื่น
เอาบ่เป็นหยังเพิ่นนั่นเพิ่นยกเลิกมื้อนี้แล้วก็ไปเป็นปีหน้าเฮาก็มาแสดงใหม่ นะคะ พี่น้องโอ้ย
ชีวิต
อุตส่าห์ได้มาเล่นไกลบ้าน
ชีวิตหมอลำ
ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้เดินทางมาจากทางไกลทางไกลสุผู้สุคนนำเด้อค่ะ
สิเหรอพี่น้อง
เอาไว้พ้อกันปีหน้าเด้อพี่น้องดงหลวง
พี่น้อง พี่น้องจ้างหมอลำช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนว่าการ
พ้อกันปีหน้านะจ๊ะ อิหยังเกาะ
เจโซตั้งร้านไว้แล้วเรียบร้อย
จ้างหมอลำ มันมีความเสี่ยง
แล้วก็นอนหลับบ่ทันรู้ว่ายังงานยกเลิกอยู่นี่ มึงไปปลุกเราไปอยู่นี่
ฝนมาแล้วพฤษภามิถุนาฝนมาแล้วครับ
โอ้ยเฮ็ดบาปแท้